รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ที่ส่งตรงความสุขทุกรูปแบบให้กับท่านผู้ชมในมาสเตอร์คีย์ยินดี
มาสเตอร์คีย์
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับ อย่างนี้ดีกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยทำงานก็ work at home ใช่ไหมทำงานอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านเป็นเวลาหลายวัน
เออใช่ฮะ
บางคนการออกกำลังกายมันก็น้อยไป
ใช่
คือบางทีอยู่บ้านเรานั่งดูโทรทัศน์อย่างเดียวใช่ไหมเอ๊ะ
อืม
มันทำอะไรได้กับชีวิตไหม
อืม
วันนี้เรามีท่าบริหารร่างกายขยับตัว
อืม
เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ออกกำลังกัน อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ทำให้คลายเครียด
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอยู่ในบ้านของเราเองด้วยเอาไปสัก
ค่ะ อืม
คือ
5ท่ามาตรฐาน
ไม่ต้องถึงขนาดให้มันเหนื่อยมากล่ะแค่ยืดเส้นยืดสายก็ยัง
เออ
เอาของเราเนี่ยอาวุโสเยอะดู
ดี
ฮะ
อืม
กันเยอะรายการเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีข้อมูลจากเพจของสสสมาบริหารร่างกายกันเอาผู้ใหญ่ดูได้นะครับ อยู่บ้านบ้านไม่มีอะไรทำเอาเรากลับมานั่งที่
อ่า สักห้าท่า
อ่ะ
เก้าอี้
อืม
อ่ะท่าที่หนึ่งนะครับเตะเท้าไปข้างหน้า 45 วิพร้อมทั้งมือใช้ขยับมือด้วย เอาง่ายๆทำแต่ละข้างเอาจนพอรู้สึกเหนื่อยประมาณ
อ่า
45 วิอย่างเงี้ยครับ 1
หนึ่งสอง
2
สาม
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
3
สี่
สลับกันใช่ไหมฮะ
4 5 อย่างเงี้ยนะครับทำไปเรื่อยๆครับเนี่ย
ห้า
สลับ
นะ สอง
1นับไปเรื่อยๆครับสัก 40
คือนับไปเรื่อยๆให้เราแบบว่าโอ้ยเมื่อแล้วเนี่ยเรานับเป็นหนึ่งเซต
แนะนำให้นั่งเก้าอี้แข็งอย่างนั้นนะ
ค่ะ
จะดีกว่าเก้าอี้ที่เป็นเบาะโซฟานะครับเพราะว่าเบาะโซฟามันยวบมันอาจจะทำให้หลังมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเอาเก้าอี้โต๊ะกินข้าวอะไรก็ได้ครับนั่งทำดูโทรทัศน์ไปแล้วก็นั่งเล่นไป
เออ
อ่า
เพราะแล้วท่าที่สองอ่ะ
นะครับทำท่าที่สองเอนตัวไปข้างหน้าครับง่ายๆก็
ท่าที่สอง
ยังไงฮะ
คือยกขาขึ้นแล้วก็เอนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ยืดเอ็นยืดเอ็นให้มันมีกล้ามเนื้อตรงนี้ขยับ
อ๋อ อย่าง
เนี่ย นี่อันนี้ได้หน้าท้องหน่อยนะเนี่ยได้หน้าท้องหน่อย
นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ยกปลายขาขึ้นมาชูปลายขาขึ้นมานิดหนึ่งนะครับชูปลายขาขึ้นมา
อ๋อ สลับกันใช่ไหมฮะ
พอเมื่อยพอรู้สึกเมื่อยเปลี่ยนข้าง
เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ได้กล้ามเนื้อท้องนิดหน่อยนะครับขยับด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายขาท่อนหลังนี่
อืม เออก็ดีอืม
อันนี้ท่าที่สอง
นะครับ ท่าที่3นะครับ เขาเรียกว่าซอยเท้าถี่45 วิง่ายๆครับอย่างนี้ครับ
อ๋ออ๋อเออโอเค
นะครับแตะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับให้เลือดลมมันเดิน
เออ
นะครับ
เออโอเค
ไปเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้คราวนี้ยืนเขย่งนี่
เนี่ยพออย่างงี้
มาอย่างนี้
อ่ะ
ด้านข้างนี้แล้วกันนะครับจับเก้าอี้
แล้วเขย่ง
ยืนตัวตรงแล้วก็เขย่งไปเท้าขึ้นอย่างเงี้ยครับลง
ค่ะ อ๋อ โอเค
ขึ้นลงขึ้น
โอเค
ลงขึ้น
นี่จะได้น่องนะน่องเรา
ลง
เออ
จะเก่ง
เออ
น่องเราจะเก่ง
นะครับ คือเลือดลมมันเดินด้วยนะครับจะให้ร่างกายเราขยับตัว
ใช่
เออดีฮะ
และนะครับอีกสักท่าหนึ่งก็ง่ายๆครับกางขาออกมาพอสมควรแล้วก็
ยังไงฮะพ่อ ฮะ
ไม่ต้องย่อมากนะครับเอาเท่าที่ตัวเองไหว
ฮะ
เนี่ยครับขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง
อืม
ขึ้นลงพยายามแอนหลังให้ตรงไว้
อ่า
เท่านี้แหละครับ
อันนี้จะได้โคนขาน่องที่เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเรา
ลองหาข้อมูลจากสสส.ได้นะครับเปิดเข้าไปเลยแล้วก็ลองไปดูก็จะมีท่าออกกำลังกายเนี่ยเวลาอยู่บ้าน
เออ
พูดง่ายๆว่าดีกว่าอยู่เฉยๆ
ใช่ใช่
ใช่อย่างน้อยให้เลือดมันไหลเวียน
อ่า
ถูกไหมครับเรามีการป้องกันตัวเองแล้วก็ถ้าเราออกกำลังกายหนักไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้หรือถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับลุกออกมาเดินในหมู่บ้าน
ค่ะ อืม ฮะ
เดินเยอะๆ
เดินให้มันเร็วๆหน่อยนะกับวิ่งอะไร เผาผลาญได้เยอะกว่าเดินนะ
เอาวิ่งตรง
เหรอ
เอาเบิร์น
ระยะทางเท่ากันเดินเผาผลาญได้เยอะกว่าส่วนวิ่งจะได้หัวใจดีกว่าเท่านั้นเอง้
เหรอ โอ
เขาบอกว่าเดินให้ได้ 8,000 ถึง 19,000
ถ้าเกิดว่าไอ้8,000หรือ19,000เนี่ยถ้าเกิดนับเป็นกิโลได้สักประมาณกิโลพ่อ
ประมาณ3 กิโล
โอ
ก็ประมาณครึ่งชั่ว้โมงครึ่งชั่วโมงกว่า
โอ
ครับเดินให้ได้วันละครึ่งชั่วโมงอะครับนะแจ๋วเลยถ้าคุณทำได้ทุกวันนะครับเดินแล้วก็หัวเข่าไม่เสียด้วยสำหรับบางคนที่ไม่เคยวิ่งอย่างพี่ลงเนี่ยเขาวิ่งมาก่อนพออายุเยอะๆแล้วเราไปเริ่มวิ่งใหม่
้
หัวเข่าจะมีปัญหา
จอยเข่ามันจะพังแต่ถ้าไม่ได้เด็กที่อยู่กับเก้าอี้ก็ทำได้แบบสสสบอก วันนี้นะครับเรายังมีแขกรับเชิญที่มามอบบทเพลงเพราะๆให้กับรายการ
อือหือ
จะเพราะหรือไม่เพราะไม่รู้แต่เธอเป็นคนน่ารักเป็นผู้หญิงสายบุญปกติเธอไม่ค่อยร้องเพลง
ไม่ค่อยเห็นในบทบาทนี้ใช่ไหมพ่อ
เธอไม่ได้เป็นนักร้องด้วยเธอเป็นดารา
ใช่ ใช่
เออ
อ้าวถ้าอย่างนั้นมาพบกับน้องสาวที่น่ารักคนนี้ดีกว่านะครับน้องกิ๊กมยุรินทร์ครับ
อ่ะ ค่ะ เย้